หากมีการกล่าวถึงพระสงฆ์ที่เป็นต้นแบบแห่งสงฆ์ที่พระพุทธศาสนาพึงต้องการให้เกิดกับสงฆ์ทุกรูป อันเป็นพุทธบริษัทหนึ่งในทัศนานุตริยมงคล นั่นคือสมเด็จพุฒาจารย์เกี่ยวอุปเสโนหรือสมเด็จเกี่ยว จากประวัติได้กล่าวถึงท่านว่าเป็นผู้ริเริ่มวางรากฐานแนวคิดในการนำพระพุทธศาสนาเข้าสู่ยุคใหม่ และเผยแพร่กระจายไปทั่วโลก จากการเดินทางไปยังประเทศต่างๆของเจ้าประคุณสมเด็จในช่วงแรกท่านมุ่งเน้นไปยังประเทศที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา รวมถึงประเทศที่พระพุทธศาสนาเคยเจริญรุ่งเรืองในอดีต แต่กลับล่มสลาย หลังจากนั้นจึงออกเดินทางไปยังยุโรปและอเมริกา ซึ่งทำให้โลกตะวันตกได้รับรู้เรื่องราวของพระพุทธศาสนามากขึ้น และจากการเดินทางของเจ้าประคุณสมเด็จในแต่ละครั้ง ทำให้มีโอกาสได้พบชาวไทย และผู้นำทางการเมืองที่พลัดถิ่นไปอยู่ต่างแดน และเป็นแรงผลักดันให้เจ้าประคุณสมเด็จมุ่งมั่นสร้างวัดในต่างแดนขึ้น และในที่สุด เจ้าประคุณสมเด็จได้รับยกย่องให้เป็นพระมหาเถระผู้เป็นประวัติศาสตร์แห่งความทรงจำของโลก เพราะตลอดชีวิตเกิดมาเพื่อต่อลมหายใจให้กับพระพุทธศาสนา
ผลแห่งการกระทำคือกรรม มีทั้งฝ่ายดีมีทั้งฝ่ายเสียถ้าเป็นกรรมดีก็เรียกว่ากุศลกรรมถ้าเป็นกรรมเสียก็เรียกว่าอกุศลกรรมแต่ย่อมจะต้องให้ผลอย่างแน่นอนไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น กรรมที่กล่าวนี้ถ้าจะพูดแล้วก็คือเรื่องของธรรมะนั่นเองธรรมะนั้นก็มีทั้งสองอย่างธรรมะที่ดีแล้วก็เรียกว่าธรรมะที่ไม่ดีก็เรียกว่าธรรมอธรรมคือไม่เป็นธรรม ไม่ถูกต้องไม่ดีไม่งามหรือธรรมะนั่นเองแหละ
บริษัทคิตตี้และประเทศไทยจำกัด ผู้จัดจำหน่ายอาหารสุนัขปันปันแม็กครบถ้วนโภชนาการ ทุกเม็ดคือความอร่อย อาหารแมวแม็กแคทฟู้ดอาหารแมวสูตรความเค็มต่ำ บำรุงสุขภาพขนและผิวหนัง ผลิตจากโรงงานมาตรฐาน ISO คิดถึงแมว คิดถึงคิตตี้เลิฟ สำหรับแฟนคลับของ EingEing ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่เว็บไซต์ inging.com YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิงอิงและที่ IG อิงอิง1นะคะ